วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปจากหนังสือกิจการอัครสาวก วันนี้ก็เป็นบทอ่านที่งดงามเช่นเดิมนะครับ จากกิจการสาวกบทที่ เก้า วันที่ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบสอง เป็นเรื่องราวที่ พระศาสนาจักรในเริ่มต้นในยุคแรกนั้นเกิดสันติภาพ มีความสงบ มีความเรียบร้อย และพระศาสนาจักรเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะพระศาสนาจักรที่ในแคว้นยูเดีย ที่กาลิลี ที่ซามาเรีย คือได้อยู่ ได้ได้สัมผัสการประทับอยู่ของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงกลับคืนชีพนะครับ และที่พระศาสนาจักรมีความสงบราบรื่น เรียบร้อยและ และประสบสันติสุขนั้นก็เพราะว่า ประชาชนประชาสบุรุษนั้น มีความเคารพยำเกรงพระเจ้า ก็กล่าวคือมีพระเจ้าอยู่ในหัวใจเป็นหลัก และขอพึ่งพระบารมีของพระองค์เท่านั้นนะครับ และเป็นกำลังใจอย่างมาก ที่พระคุณของพระจิตนั้นได้ลงมาอย่างเต็มเปี่ยมต่อทุกฝ่ายต่อทุกคนทำให้ทุกคนนั้นเปี่ยมไปด้วยแต่สันติสุข และเกิดสันติภาพขึ้นในดวงจิตดวงใจและเมื่อพระศาสนาจักรเกิดสันติสุขแล้ว เราก็ยังเห็นแบบอย่างของผู้นำศาสนาจักรสมัยนั้น ก็คือนักบุญเปโตร นักบุญจร และบรรดาข้าสาวกนั้น ก็เริ่มไปเยี่ยมชุมชนความเชื่อต่างๆนะครับ เช่นว่า นักบุญเปโตรและจรก็ได้ไปที่เมืองลิดดา และพบชายคนหนึ่งที่นั่นนะครับ ชื่อไอเนอัสที่เป็นอาพาธนอนอยู่บนแคร่มานานถึงหลายปีทีเดียวนะ เกือบสิบปีทีเดียว เปโตรจึงบอกว่า โอ้ไอไอเนอัส เราไม่มีอะไรจะให้ท่านหรอก แต่ว่ามีพระพรของพระเจ้าที่จะให้ท่านจงลุกขึ้นและเก็บที่นอนเถิด ฉะนั้นเป็นสิ่งที่งดงามมากนะครับ ว่า นักบุญเปโตรบรรดาข้าสาวกสมัยนั้น มีแต่พระพรของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมที่จะไปมอบให้ทุกคน ทำให้ทุกคนนั้นกลับมามีชีวิตใหม่อย่างดีทีเดียว ตอนที่คนรักษาคนเจ็บป่วยนั้น ก็เขาก็ลุกขึ้นทันที เพราะในนามของพระเยซูคริสต์นะครับ และที่เมืองลิดดานั้นเองก็ อยู่ที่ที่ลาบชาลอนนั้น ก็มีคนกลับใจเชื่อในพระเจ้าอย่างมากทีเดียวนะครับ และณเมืองนั้นเองก็อยู่ไม่ห่างไกล จาก เมืองยัฟฟา ที่เมืองจัฟฟานั้นมีหญิงคนหนึ่งเป็นคนดีนะครับ ชื่อทาบิตา ซึ่งแปลว่าเนื้อทราย เป็น สตรี ที่มีใจบุญใจกว้าง และก็ได้ นางก็ได้ป่วยถึงแก่กรรมลงไป และเปโตรก็กำลังอยู่ที่เมืองใกล้เคียงก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไป เชิญนักบุญเปโตรให้ไปนักบุญเปโตรก็ไปนะครับไปแล้วก็สวดอธิษฐานภาวนา และก็ ทราบดีว่านางทาบิธานั้นเป็นคนดี จึงสวดภาวนาและก็เพียงแต่กล่าวว่าให้ลุกขึ้นเถิดนางก็ลืมตาขึ้นและลุกลุกขึ้นนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ เครื่องหมายที่พระเจ้าประทับอยู่ไม่ใช่นักบุญเปโตรหรือนักบุญจรหรือว่าบรรดาข้าสาวกนั้นมีอำนาจนะครับแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพนั้นมีอำนาจอยู่ท่ามกลางเราและยังอยู่ในจนปัจจุบัน จงอยู่ในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าพระสันตะปาปาทุกพระองค์นั้นก็ทำหน้าที่สืบอำนาจมาจากอัครสาวกเปโตรซึ่งเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกและ อำนาจที่สำคัญสุดนั้นก็คือพระคุณของพระจิตได้ประทับอยู่กับผู้นำพระศาสนาจักรของเรา ไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรพระเจ้าก็ได้ประทับอยู่และก็ทรงทำอัศจรรย์อยู่ทุกวันนี้ เมื่อครั้งที่พระสันตะปาปาฟรานซิสเสด็จเยือนราชอาณาจักรราชอาณาจักรไทยนะครับ ก็ได้พระองค์ก็ได้มีผู้มาขอเข้าเฝ้าอันนี้เป็นเรื่องส่วนพระองค์เลยนะครับพระองค์ก็ต้อนรับหลายคนซึ่งพวกเราอาจจะไม่รู้นอกเหนือจากเสด็จไปเยือนเป็นทางการแล้วก็ในบางเวลาที่พระองค์ได้พักเป็นส่วนพระองค์นั้นที่สถานทูตวาติกันนั้น ก็มีคนมาติดต่อขอรับการปกมือและหายนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เปิดเผยแต่อยากจะรู้อยากจะบอกให้รู้ว่า อำนาจของพระเจ้านั้นยังประทับอยู่กับผู้แทนของพระองค์ในโลกนี้และไม่ใช่เฉพาะประทับอยู่กับสันตะปาปาฟรานซิสเท่านั้นนะครับแต่นี่เป็นเครื่องหมายที่สำคัญและยังรักษาในปัจจุบันได้พระคุณของพระจิตนี่แหละ ที่ยังประทับอยู่กับเราพระจิตผู้ประทับอยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้กลับคืนชีพยังเยียวยาดูแลประชากรของพระองค์จนทุกวันนี้เพียงแต่ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะครับและในวันนี้เราจะเห็นว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นเป็นผู้สืบอำนาจมาก็ยังเดินทางไปเยี่ยมพระศาสนาจักรในท้องถิ่นในประเทศต่างๆในชุมชนต่างๆและเราจะเห็นว่าไปที่ใดก็ตามก็จะมีอัศจรรย์อัศจรรย์ในที่นี้นั้น หมายถึงว่านำแต่สันติภาพนำแต่สิ่งที่ดีๆไปให้เราลองพิจารณาดูนะครับและอีกไม่นานนี้ประมาณเดือนต้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ พระสันตะปาปาฟรานซิสก็จะเสด็จอินโดนีเซีย ตีมอร์ ตะวันออกประเทศปาปัวนิวกินีและเสด็จเยือนประเทศสิงคโปร์และทุกครั้งในการเสด็จนั้น พ่อมั่นใจนะครับว่ามีอัศจรรย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งบางคนก็ได้สัมผัสเองบางคนก็ ก็ รับทราบเอาไว้รับรู้เอาไว้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่มหัศจรรย์แม้ว่าไม่ได้มานำมาเปิดเผยในสังคมนะครับและเราก็จะเห็นว่า เครื่องหมายที่สำคัญนั้นไม่ใช่ว่าพระสันตะปาปานั้นเป็นผู้มีฤทธิ์อำนาจมากอะไรไม่ใช่เลยครับเป็นพระคุณของพระจิตที่พระเจ้าประทับอยู่ตั้งแต่เหมือนกับเรื่องแรกที่วันนี้บรรดาศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้นไปที่ใดก็มีแต่นำพระพรไปให้ ฉะนั้นการที่โดยเฉพาะในวัดของเรานะครับเวลามีคุณพ่อ ไปเยี่ยมเยียนสัตบุรุษไปเยี่ยมชุมชนนั้นก็ต้องถือว่าเป็นพระพรของพระเจ้าที่ไปนะครับฉะนั้น บุคคลนั้นดูภายนอกอาจอาจจะไม่ใช่เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์อะไรแต่ว่าเขานำพระพรของพระเจ้าไปเพราะว่าบรรดาสมณะทั้งหลายศาสนาบดีกรทั้งหลายได้รับการเจิมบนฝ่ามือได้รับ พระพรของพระเจ้าเพื่อหน้าที่สำคัญในการเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีนั้นก็คือเป็นศาสนาบริกรที่จะต้องนำพรของพระเจ้า เอานำอำนาจของพระจิตเจ้านั้นไปประทานพรแก่ประชาสัตบุรุษทุกคนและพระพรที่สำคัญนั้นก็คือพระพรแห่งสันติสุขพระพรแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและนำพระพรแห่งการรักษา มา มามาด้วยนะครับและนี่แหละเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยที่เรา กำลังที่จะ ได้สืบสานต่อ เป็นพยานสืบสานต่อการกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์นะครับ เราและประทับอยู่ท่ามกลางเราวันนี้ในพระวรสารก็อ่านต่อไปนะครับจากพระวรสารนักบุญจรบทที่หกนั้นมาตรงท้ายๆอันนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์กำลังจะสอนพวกเรา ถึงเกี่ยวกับเรื่อง พระองค์นั้นเป็นปังทรงชีวิตลงมาจากสวรรค์และอาหารแท้ที่จะเลี้ยงวิญญาณของเรานั้นก็คือ ร่างกายของพระองค์เองด้วยเหตุนี้คำสอนนี้ทำให้พวกยิวในยุคแรกพวกที่ติดตามพระองค์แม้เป็นศิษย์นะครับมีคนติดตามพระองค์ ก็รับไม่ได้ ก็บอกว่านี่เป็นคำที่แข็งกระด้างเหลือเกินใครกันล่ะที่จะเอาเนื้อของตัวเองมาเลี้ยงประชากรของพระองค์และพระองค์ยังยืนยันว่าใครที่รับปังทิพย์นิรันดรจากพระองค์แล้วจะไม่มีวันตายเลยจะได้รับชีวิตนิรันดร์ทำให้หลายคนนั้นต้องละทิ้งพระองค์ไปเลยคือไม่ติดตามต่อนะครับเพราะว่า แลดูเขาแลดูว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระอะไรต่างๆนานาแต่พระองค์ได้ยืนยันว่าพระองค์เป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์และพระองค์จึงท้าทายนะครับ ว่าบรรดาศิษย์ที่ใกล้ชิดบรรดาอัครสาวกนั้นถ้าอยากจะทิ้งพระองค์ไปก็ไปได้นะแต่พระองค์อยากจะบอกให้สั้นๆว่าพระองค์นั้นคือปังทรงชีวิตเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ และ นักบุญเปโตรจึงรีบตอบเลย ว่าเราจะไปหาใครพระเจ้าข้าพระองค์ทรงมีพระวาจาทรงชีวิตนิรันดรอันนี้แหละครับที่เป็นบทเพลงที่ไพเราะมากเราจะไปหาใครพระเจ้าข้าพระองค์ทรงมีชีวิตตลอดนิรันดรนี่แหละครับเป็นคำที่นักบุญเปโตรได้ตอบและเมื่อตอนพ่อจำได้ตอนที่พ่อ บวชเป็นคุณพ่อใหม่ๆสามสิบแปดปีที่แล้ววันบวชนั้นเขาต้องให้เลือก เรียกว่าคติพจน์ประจำใจของเราเองพ่อก็เลือกบทนี้แหละครับนักบุญจอห์นบทที่หกข้อหกสิบเก้านี่แหละครับว่าเป็นคำที่นักบุญเปโตรได้พูดเอาไว้แล้วว่าเราจะไปหาใครพระเจ้าข้าพระองค์ทรงมีพระวาจาทรงชีวิตตลอดนิรันดร แม้ว่าเราไม่ได้เห็นเราก็ได้รักแม้เราไม่ได้เห็นเราก็ได้เชื่อนะครับสิ่งนี้แหละวันนี้เราแต่ละบุคคลน่าจะทบทวนดูความเชื่อของเรานะครับแล้วเราจะไปทางไหนแหละถ้าเกิดว่าชีวิตเรานั้นกำลังแสวงหาและมีพระเจ้าเท่านั้นเป็นพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นพระวจนาถทรงบังเกิดมาและเป็นพระเจ้าผู้ทรงชีวิต นะครับเรามัวแต่ไปแสวงหาสิ่งอื่นๆในชีวิตมากมายแต่เรามีพระเจ้าที่ประทับอยู่กับเราผู้ทรงอำนาจตลอดกาลนิรันดรได้อยู่กับเราแล้วเรามองไม่เห็นเชียวหรือเราจะไม่ทบทวนเชียวหรือฉะนั้นขอพระเมตตาจากพระเจ้าได้อยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับในบูชาขอบคุณในเช้าวันเสาร์วันนี้พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาเข้ามามากมายทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะขอพระคุณแห่งการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์โดยทางพระคุณของพระจิตนั้นได้อยู่กับเราเพื่อรักษาเราโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยทุกคนนะครับที่พ่อไม่เคยลืมเลยขอให้ บรรดาคนเจ็บคนป่วยไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าคนเฒ่าชรา ได้รับพระพรแห่งการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านะครับและพระคุณของพระจิตที่อยู่กับพระองค์นั้นได้เยียวยารักษาชีวิตเราทำให้เราเกิดใหม่มีชีวิตลุในพระองค์นะครับ และพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับที่จากไปวันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบวันที่อาม่าของพ่อได้พักผ่อนในพระเจ้าห้าสิบสองปีนะครับก็ขอฝากท่านไว้ในพระเมตตาของพระเจ้าด้วยแล้วพ่อก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือวันที่ยี่สิบ เมษายนและผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกคนนะครับขอให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวในชีวิตขณะเดียวกันวันนี้ที่ชุมชนวัดนบุญเปโตรสัมภารก็จะมีงานชุมนุมผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการรดน้ำดำหัวกันพ่อก็ยินดีที่จะร่วมกับพี่น้องด้วยนะครับขอให้เราเพียงแต่มีกำลังใจว่าพระเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพนั้นยังประทับอยู่กับเราอย่างแน่นอนและประทานพระรานุภาพให้กับเรายังมี พระเจ้ายังมีพระคุณของพระจิตผู้ทรงอำนาจได้อวยพรผ่านทางบรรดาศิษย์ของพระองค์จวบจนถึงทุกวันนี้ พ่อภาวนามากเป็นพิเศษขอสันติภาพของโลกนะครับโดยเฉพาะขอพระเจ้าได้โปรดผลักดันและดลใจผู้นำประเทศต่างๆโดยเฉพาะผู้นำประเทศอิสราเอลผู้นำประเทศอิหร่านและผู้นำโลกทั้งหลายทั้งปวงนั้นขอให้ได้อยู่ในพระขอพระพรของพระจิตให้พระจิตดลใจและอย่าดื้อกระด้างที่จะฟังเสียงของของพระองค์เพื่อจะนำสันติสุขมาสู่ชาวโลกนี้นะครับแม้ว่าเราจะอิงไม่ได้กับ ชีวิตของมนุษย์ที่เรียกว่าแกว่งไปแกว่งมานะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่าเราต้องอิงในพระพรของพระจิตที่เป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงหัวใจมนุษย์ได้ก็เป็นเพียงเท่านี้ถ้าเราเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆจากตัวเราเองก่อนที่เรามีความเชื่อในพระเมตตาของพระเจ้าและพลังอันยิ่งใหญ่แห่งการกลับคืนชีพของพระองค์นะครับและพระคุณของพระจิตที่ประทับอยู่ท่ามกลางเราวันนี้บทอ่านที่หนึ่งจากกิจการสาวกนั้นน่าจะหนุนนำชีวิตเราอย่างมากทีเดียวขอพระเจ้าประทานพรแก่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่รำพึงไต่ตองพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้อาเมน